สุขสันต์วันแม่ค่ะพี่น้องคะป้าหมอมาอีกแล้วจัดโปรพิเศษสำหรับพี่น้องในช่องโดยเฉพาะนะคะดูดวงไพ่ยิปซีนะคะปกติ299ลดเหลือ199นะถามได้ทุกเรื่องนะคะและพิเศษสุดเลยนะคะพี่น้องคะ แถมนะคะฟรีเลขนำโชคนะคะประจำงวดที่16สิงหาคม 2568 นี้ให้พี่น้องได้เสี่ยงได้ลุ้นกันนะคะและค่อนข้างที่จะชัดเจนนะคะในสูตรนะคะ เลขนำโชคนั่นเองนะคะพี่น้องคะหมดเขตการจองวันที่14สิงหาคมนี้เท่านั้นนะจัดด่วนๆนะคะพี่น้องและก็ที่สำคัญรับจำนวนจำกัดนะคะไม่ได้รับเยอะนะคะฉะนั้นพี่น้องโอนจองด่วนเลยหรือทักไลน์ด่วนเลยนะคะ ID ไลน์ เบอร์นี้เท่านั้น @560 CVTSX นะตัวพิมพ์เล็กนะคะพี่น้องจ้าไม่ใช่ตัวพิมพ์ใหญ่ประเดี๋ยวก็จะไม่เข้านั่นเองนะคะพี่น้องคะใครต้องการนะคะเช็คดวงทุกเรื่องไพ่ยิปซีชุดครูเที่ยวนี้จัดให้กับพี่น้องโดยเฉพาะนะคะเนื่องจากว่าวันแม่แห่งชาตินะคะวันที่12สิงหาคมนี้นะคะพี่น้องคะทัก ID ไลน์ด่วนเลยนะคะพี่น้องนะ เพราะว่า จะหมดเขตการจองนะคะวันที่14สิงหาคมนี้เท่านั้นนะคะพี่น้องท่านไหนสนใจเช็คด่วน ลงมือทัก ID ไลน์ด่วนเลยค่ะพี่น้องค่ะนะคะและก็โอนจอง บัญชีนี้เท่านั้นค่ะพี่น้องค่ะ สวัสดีค่ะ